หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา สามชาย สร้อยสังวาล เป็นพระยอดนิยมนะครับ หายาก เป็นพระหล่อโบราณ พระชุดนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ข้อมูล เกี่ยวกับพระหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ วัดบางคลาน พระชุดนี้น่าสะสมมากนะครับ มีราคาแบ่งปันด้วยนะครับ พระชุดนี้ สามารถแบ่งให้ผู้ที่มีบุญบารมี มีบุญสัมพันธ์ เก็บไว้เป็นคู่บารมีนะครับ สะสมไว้วันข้างหน้าราคาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันนะครับ สวยงามมากครับพระชุดนี้ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา